เรื่องของประเด็นการหั่นคาดการณ์เศรษฐกิจโลกกันบ้างนะคะ อย่างที่เราฟังข่าวกันทุกวันเราก็จะทราบนะคะว่าความกังวลใจหลักก็เป็นเรื่องของ Hyperinflation หรือว่าเงินเฟ้อที่อยู่ระดับที่สูงมากนะคะ ก็สูงที่สุดในรอบหลายสิบปีของหลายประเทศบ้านเราก็สูงที่สุดในรอบ 13 ปีเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้สิ่งเหล่านี้เองนะคะก็เกิดขึ้นท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังไม่ได้โตอย่างแข็งแกร่งมากนักนะคะ เรียกว่าเศรษฐกิจชะลอด้วยซ้ำหลายคนเลยตั้งคำถามนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนล่าสุดนะคะความกังวลใจก็ส่งผ่านไปยัง World Bank หรือว่าธนาคารโลกค่ะ ปรับคาดการณ์ GDP โลกปีนี้ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรับเหลือต่ำ 3% ด้วย โดยคาดการณ์ว่าปีนี้ GDP หรือว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกน่าจะโตได้ 2.9% ค่ะ โดยทางด้านของ Global Economic Prospect นะคะ หรือว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลก ซึ่งเป็นรายงานที่ทาง World Bank เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้นะคะ ได้ออกมาปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจในปีนี้ค่ะ โดยประเมินนะคะว่าเงินเฟ้อที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในรอบหลายสิบปี บวกกับการขยายตัวของการเติบโตระดับต่ำ ต้องยอมรับนะคะว่าการที่เศรษฐกิจขยายตัวระดับต่ำไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจติดลบนะคะ แปลว่าโตได้แต่โตต่ำๆนะคะ คือ GDP ยังเป็นบวกนะคะ แต่ว่าบวกได้ในอัตราที่น้อยลงนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อเศรษฐกิจโตต่ำบวกกับเงินเฟ้อสูงนะคะ เหตุการณ์นี้รวมกันปุ๊บก็กลายเป็น Stagflation ทันทีนะคะ และแน่นอนว่าประเทศที่จะได้รับผลกระทบก็คือกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางและยากจน ซึ่งอาจจะเกิดความเสี่ยงให้เกิด Stagflation ลากยาวตลอดทั้งปีค่ะเดวิด บาลพาสนะคะซึ่งเป็นประธานของ World Bank บอกว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้อยู่ในภาวะโซนอันตรายอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเกิดภาพของตัวการเติบโตที่ถดถอยนะคะ หรือแม้แต่ในแง่ของเงินเฟ้อที่สูงนะคะ อย่างไรก็ตามการเติบโตที่อ่อนแอแบบนี้อาจจะกินเวลายาวนานหลายปีนะคะ ยกเว้นอุปทานหลักนะคะจะค่อยๆขยับขึ้นมา โดย World Bank นะคะปรับลดคาดการณ์ลงมาแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะโตได้ 4.1% สำหรับเศรษฐกิจโลกปีนี้ แล้วก็ลดคาดการณ์มาเหลือ 3.2% ในเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ เดือนมิถุนายนเปิดเดือนมาได้ไม่กี่วันก็ลดคาดการณ์เหลือ 2.9% ทีเดียวนะคะ สาเหตุสำคัญก็มาจากการขยับขึ้นของราคาพลังงานและอาหาร บวกกับการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นจากกรณีรัสเซียเนี่ยไปทำสงครามกับทางยูเครนนะคะ แล้วก็ผลักดันให้หลายธนาคารกลางต้องขยับดอกเบี้ยขึ้นมาเพื่อสกัดเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ โดยถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วนะคะ ปี 2021 เนี่ยเศรษฐกิจโลกขยายตัวได้ 5.7% นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ปี 2020 เศรษฐกิจโลกนั้นปรับตัวลดลงหลังจากที่เผชิญกับแรงกดดันนะคะ แล้วถ้าจำกันได้ในช่วงปีโควิดนะคะ มีเพียงแค่ประเทศหลักประเทศเดียวนะคะที่สามารถขยายตัวเป็นบวกได้สำหรับ GDP ก็คือจีน และอีกหนึ่งประเทศก็เป็น Frontier Market อย่างเวียดนามนะคะ แทบจะเป็น 2 ประเทศในโลกที่ GDP เป็นบวกท่ามกลางการติดลบของเศรษฐกิจทั่วโลกนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับหลายประเทศนะคะ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากที่จะหลีกเลี่ยงในมุมมองของ World Bank ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศกำลังพัฒนานะคะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาแม้ตอนนี้เศรษฐกิจจะเริ่มหักหัวกลับขึ้นมาฟื้นตัวแล้ว แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือรายได้ต่อหัวที่แท้จริงของประชากรในประเทศกำลังพัฒนายังไม่กลับมาระดับเดิมนะคะ โดยอาจจะอยู่เพียงแค่ 40% นะคะของระดับเดิมก่อนเกิดโควิดด้วยซ้ำนะคะคำเตือนครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางความพยายามของสถาบันการเงิน หรือว่าธนาคารกลางหลายแห่งนะคะที่ตั้งใจจะทำนโยบายการเงินแบบตึงตัว เพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเกินคาดนะคะแล้วก็เงินเฟ้อหลักก็มาจากฝั่ง supply side หรือว่าเป็นฝั่ง cost push นั่นเองนะคะที่ทำให้ทั้งพลังงานทั้งอาหารเนี่ยนะคะเกิดข้อติดขัดแล้วก็ผลักดันราคาให้สูงขึ้นท่ามกลางการล็อกดาวน์ศูนย์กลางการผลิตหลักในจีนแล้วก็สงครามยูเครนค่ะจนทำให้หลายฝ่ายประเมินว่าธนาคารต่างๆเนี่ยน่าจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ย World Bank เองประเมินนะคะว่าธนาคารทั่วโลกตอนนี้มากกว่า 60 แห่งแล้วนะคะซึ่งก็รวมถึงธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE แล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ที่ทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อขณะที่ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ค่ะก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมในครั้งถัดๆไปนั่นเองนะคะโดยเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นการเติบโตที่ชะลอลงทำให้ World Bank กังวลค่ะว่าเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจซบเซาแล้วก็ไปซ้ำรอยในช่วงปี 1970 นะคะดังนั้นถ้าจะใช้นโยบายการเงินแบบเข้มงวดกว่าที่คาดกันไว้อาจจะต้องยกระดับความเข้มงวดขึ้นมาเพื่อที่จะกดเงินเฟ้อให้ลงสู่เป้าหมายที่วางไว้นะคะแต่แน่นอนค่ะว่าทุกอย่างนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายมี price to pay นะคะเพราะว่าพอเราขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อก็จะทำให้สภาพคล่องลดลงนะคะต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นและนั่นก็จะส่งผลให้ภาพของเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะชะลอตัวลงแต่ความท้าทายคือจะทำอย่างไรให้เป็นการชะลอแบบ soft landing ไม่ hard landing หรือว่าไม่สร้างความเสียหายให้มากจนเกินไปกับเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะอีกประเด็นหนึ่งเลยนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือระดับหนี้ที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเราเห็นนานาประเทศ แทบจะไม่มีประเทศไหนเลยนะคะที่ไม่มีการก่อหนี้เพิ่มเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องนำมากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านนโยบายการคลังหรือแม้แต่นโยบายการเงินก็ตามนะคะซึ่งประเทศในกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่กับประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยนะคะระดับหนี้เนี่ยตอนนี้ขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดในรอบหลายสิบปีแล้วนะคะดังนั้นการขยับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อมันจะมีเอฟเฟกต์อื่นตามมาด้วยก็คือทำให้ต้นทุนหรือว่าภาระหนี้สินของประเทศเหล่านี้ที่ก่อเอาไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโควิดนั้นต้นทุนก็จะขยับขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะและนั่นอาจจะกลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจได้เหมือนเช่นที่เคยเกิดในปี 1980 นะคะนี่คือความกังวลใจของ World Bank ที่ออกมาอย่างชัดเจนทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะยังมาพาสเองเขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง Bloomberg Television ด้วยนะคะบอกว่า 60% ของ 75 ประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกตอนนี้กำลังมีปัญหาแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะประสบกับภาวะหนี้นะคะแล้วก็จะไม่ใช่แค่ประเทศยากจนเท่านั้นเพราะว่าภาระหนี้เหล่านี้ก็จะกำลังลุกลามนะคะไปยังประเทศที่มีระดับรายได้ปานกลางด้วยซึ่งตอนนี้สิ่งที่ World Bank ทำก็คือพยายามหาทางในการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยวิธีที่โปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายประเด็นทีเดียวค่ะถ้าใครอยากจะไปอ่านก็ไปอ่านได้ในตัว Global Economic Prospect นะคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้มีอีกหลายส่วนที่น่าสนใจนะคะทีมงานหยิบยกขึ้นมา1ก็คือเศรษฐกิจสหรัฐค่ะคาดการณ์นะคะว่าจะโตได้ 2.5% ในปีนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าคาดการณ์ครั้งก่อนที่คาดการณ์ว่าจะโตได้ประมาณสัก 3.7% ค่ะสาเหตุสำคัญก็มาจากราคาพลังงานที่สูงนั่นเองแล้วก็สภาวะทางการเงินที่ตึงตัวแล้วก็อุปทานที่หยุดชะงักนะคะ อีกหนึ่งประเด็นก็คือการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนจีนเนี่ยตั้งเป้าหมายว่า 5.5% นะคะแต่ว่า World Bank บอกว่าปีนี้น่าจะโตแค่ 4.3% นะคะเนื่องจากการล็อกดาวน์จากนโยบาย Zero COVID แล้วก็มาตรการที่เกี่ยวข้องทำให้เศรษฐกิจจีนน่าจะโตช้าแล้วก็โตน้อยกว่าที่ประเมินไว้นอกจากนี้ประเทศที่ใช้เงินสกุลยูโรหรือว่ายูโรโซนเองนะคะเศรษฐกิจก็น่าจะโตเพียงแค่ 2.5% นะคะน้อยกว่าคาดการณ์ครั้งก่อนที่คาดว่าจะโตได้ถึงกว่า 4% ด้วยซ้ำนะคะส่วนยูเครนค่ะจะติดลบนะคะสำหรับปีนี้ถึง 45.1% ติดลบ 45% เลยนะคะสำหรับยูเครนรัสเซียเนี่ยติดลบไปสำหรับปีนี้คาดว่า 8.9% นะคะทางที่ก่อนหน้านี้ก่อนจะมีสงครามค่ะทาง World Bank ประเมินว่ารัสเซียกับยูเครนน่าจะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เป็นบวกนะคะส่วนทางด้านของกรรมการบริหารกองทุนโลกเพื่อต่อสู้กับโรคเอดส์วัณโรคและมาลาเรียนะคะปีเตอร์แซนส์นะคะเขาแสดงความเห็นนะคะบอกว่าตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือราคาอาหารและพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยกำลังจะกลายเป็นวิกฤตที่ทำให้ผู้คนนั้นต้อง ถูกฆ่าชีวิตลงหลายล้านคนทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะเขาบอกว่าพอราคาอาหารและพลังงานสูงขึ้นเนี่ยก็จะเกิดสภาวะที่ผู้คนจำนวนหนึ่งนั้นต้องเผชิญกับการขาดแคลนอาหารนั่นเองนะคะซึ่งสภาวะขาดแคลนอาหารมี2ทางด้วยกันค่ะทางแรกก็คือผู้คนอดอยากจนตายนะคะแล้วก็กับทางที่2ก็คือข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ว่าผู้คนจำนวนมากเนี่ยไม่ได้อดอยากนะคะแต่ว่าโภชนาการของเขาไม่ดีเลยขาดสารอาหารที่จำเป็นแล้วคนเหล่านี้นะคะร่างกายก็ไม่แข็งแรงจนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ยก็ไปเจอกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะดังนั้นการที่ราคาอาหารและพลังงานพุ่งสูงขึ้นก็เลยมีโอกาสจะส่งผลกระทบทางอ้อมแล้วก็ฆ่าชีวิตผู้คนเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้สิ่งที่หลายคนกำลังพยายามที่จะยกระดับการเตรียมความพร้อมรับมือกับวิกฤตต่างๆนะคะแซนเตือนว่าก็ควรจะต้องระวังหรือว่าอย่ามองข้ามเรื่องการรับมือกับโรคเดิมๆที่มีอยู่ด้วยนะคะอย่าไปโฟกัสจะให้น้ำหนักกับโรคอุบัติใหม่เท่านั้นนะคะเพราะว่าปัญหาเดิมโรคเดิมเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกแก้นะคะอาการแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงหรือว่าไม่ได้ระบาดเหมือนกับโรคอุบัติใหม่ที่เราได้พบคุยกันเนี่ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ส่งผลเสียหายก็คือต่อสุขภาพของประชากรหลายคนในโลกใบนี้แล้วก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตของคนเหล่านั้นด้วยนะคะโดยองค์การอนามัยโลกคาดการณ์ค่ะว่าน่าจะมีประชากรราว 15 ล้านคนทั่วโลกเสียชีวิตจากสาเหตุที่สืบเนื่องมาจากโควิดคือไม่ได้จากโควิดโดยตรงนะคะแต่สืบเนื่องมาจากโควิดนะคะซึ่งทางด้านของแซนบอกว่าทั่วโลกจำเป็นต้องลงทุนค่ะเพื่อจะสร้างระบบสุขภาพแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบจากการขาดแคลนอาหารซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญในการจัดสรรเงินของกองทุนทั่วโลกนั่นเองนะคะสำหรับกองทุนโลกนั้นมีสำนักงานตั้งอยู่ที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นะคะตอนนี้ลงทุนได้แล้ว 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อจะส่งเสริมระบบสุขภาพต่อสู้กับโรคหลัก3โรคก็คือโรคเอดส์วัณโรคแล้วก็มาลาเรียนะคะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าลงทุนได้แล้วเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญนะคะที่จะดำเนินการต่อเนื่องไปในช่วงปี 2024 ถึง 2026 นะคะซึ่งก็ต้องมองให้ครบทุกด้านค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของภาพของการลงทุนหรือว่าภาพธุรกิจเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่กระทบตามมาก็คือกลุ่มคนที่อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะที่เขายังประสบกับภาวะขาดแคลนนะคะทั้งในแง่ของอาหารกำลังทรัพย์ที่จะทำให้ปากท้องเขานั้นสามารถได้โภชนาการที่ดีเพียงพอในการดำรงชีพต่อไปหรือแม้แต่ผู้คนอีกจำนวนหนึ่งที่ต้องอดอยากจากราคาอาหารและพลังงานที่เอื้อมไม่ถึงนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ